จ้าทุกคนนะคะ อ่าวันนี้นะคะเจอกับเหินฟ้าอินดี้นะคะอ่าวันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูนะคะก้อยตับจากทุกคนนะคะนี่ค่ะนะคะเอ่อเหินฟ้าอินดี้ก็ได้เตรียมนะคะล้างนะคะตับนะคะเนี่ยค่ะนะคะ อ่าสดๆเลยนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวจะมาก้อยตับกันนะคะวันนี้นะคะก็มีดีมีเพี้ยนะคะมีเลือดค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวมาก้อยตับนะคะเมนูก้อยตับอร่อยๆกับเหินฟ้าอินดี้ค่ะนะคะมาค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเราเอ่อมาหั่นก่อนนะคะค่ะนะคะเดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้นะคะมาหั่นตับนะคะแล้วก็มาหั่นผักนะคะทุกคนมาค่ะนะคะตามมาทำพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้ค่ะก้อยตับนะคะมาเลยค่ะนะคะฟังเพลงไปด้วยนะคะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะหั่นใส่นี่นะจ๊ะทุกคนนะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาหั่นผักไว้ก่อนเนาะทุกคนนะคะ อ่าเครื่องก้อยตับนะคะก็มีต้นหอมค่ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะนะคะ มีต้นหอมนะคะแล้วก็มีอ่าผักชีฝรั่งจ้ะทุกคนนะคะแล้วก็มีใบมะกรูดเนี่ยค่ะทุกคนนะคะใบมะกรูดอย่างนี้นะคะแล้วก็มีหอมแดงนะคะ แล้วก็มีสะระแหน่จ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ ค่ะนะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาหั่นก่อนเนาะ ค่ะนะคะอ่าต้นหอมก็สักสองต้นก็พอค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราหั่นเตรียมไว้ก่อนเนาะ ค่ะนะคะหั่นต้นหอมเสร็จแล้วนะคะทุกคนนะคะ หั่นใบมะกรูดจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ หั่นใบมะกรูดเสร็จแล้วนะคะทุกคนนะคะ ตามด้วยผักชีฝรั่งจ้ะนะคะ เนี่ยค่ะผักชีฝรั่งอย่างนี้จ้ะทุกคนนะคะ เห็นไฟดีได้ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะหั่นเลยค่ะ ค่ะนะคะเราหั่นหั่นพักไว้นะคะแล้วก็มาหั่นหอมอ่า หอมแดงค่ะทุกคนนะคะหอมแดงก็ใช้หนึ่งหัวนะจ๊ะ ค่ะนะคะ ค่ะนะคะ หั่นพักไว้นะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะมาเด็ดสะระแหน่จ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ เด็ดสะระแหน่เตรียมพักไว้นะคะ เอาแต่ใบมันจ้ะทุกคนนะคะ สะระแหน่นี้เราจะ โรยตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะมาพักไว้ก่อนนะคะ นะคะ พักไว้นี่ก่อนนะจ๊ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมหั่น ค่ะนะคะ อ่าหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ อ่า เครื่องก้อยกันนะคะ ทุกคนนะคะ ก็มีข้าวคั่วนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะทุกคนนะคะ มาค่ะนะคะ เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทุกคนนะคะเราหลักก็ตับแล้วนะคะ นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะเอานะคะ ตับนะคะ ใส่ในในถ้วยนี่เลยค่ะ ทุกคนนะคะ เตรียมนะคะ เตรียมก้อยเลยนะจ๊ะ ค่ะนะคะ เครื่องนะคะที่เราจะทำก้อยตับนะจ๊ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ เครื่องที่จะทำก้อยตับนะคะ ทุกคนก็มีนี่นี่แหละค่ะนะคะพริกป่นนะคะหนึ่งนะคะสองผงชูรสค่ะ ทุกคนนะคะ อ่าใส่เลือดด้วยก็ได้ค่ะนะคะ แล้วแต่ชอบบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะนะคะ อ่าแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือดีนะคะ ให้มันขมๆอำลำอำลำหน่อยนะจ๊ะทุกคนนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็เอ่อข้าวคั่วค่ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะอ่าแล้วก็ ผักที่เราหั่นเตรียมไว้ก็จะอยู่ในนี้ค่ะทุกคนนะคะอ่ามีอ่าสะระแหน่นี่เราโรยสุดท้ายนะคะ มีต้นหอมนะคะอ่าต้นหอมสองต้นนะคะ ทุกคนแล้วก็ ผักชีฝรั่งนะคะสามสี่ต้นนะคะ แล้วก็หอมแดงหนึ่งหัวนะคะค่ะนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะ แค่นี้แหละค่ะทุกคนนะคะ มาเลยค่ะนะคะอ่ามาทำเลยค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปค่ะนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะนะคะ ค่ะ อ่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ดีลงไปค่ะนะคะ ชอบขมเยอะก็ใส่เยอะนะคะดีนะคะ นี่ค่ะนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ เหินไฟนี่ก็จะใส่ประมาณนี้เลยค่ะนะคะ เพราะว่าคนที่บ้านเขากินขมอะค่ะนะคะก็จะทำประมาณนี้นะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เหินไฟนี่ก็จะใส่น้ำปลาค่ะทุกคนนะคะ ค่ะน้ำปลาประมาณนี้จ้ะนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเหินไฟดี้นะคะ ก็จะใส่เลือดลงไปนิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันค่ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ ใส่เลือดลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เหินไฟดี้ก็จะใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้ค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ หอมแดงนะคะ เราจะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะ แต่เดี๋ยวสะระแหน่เดี๋ยวเราจะโรยตอนท้ายค่ะนะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ค่ะนะคะ ทุกคนนะคะอ่าเรียบร้อยค่ะนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมจากทุกคนนะคะ คนส่วนผสมใส่กันนะ นี่ค่ะนะคะ ก็จะได้ก้อยตับนะคะ ที่สุดแสนจะอร่อยง่ายๆจากทุกคนนี่ นะคะ ฟังเพลงต่อนะ ค่ะนะคะ เพราะว่าคนที่บ้านเหินไฟอินดี้ก็จะชอบกินประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะนะคะก้อยตับนะคะ อร่อยอร่อยเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะทำง่ายๆนะคะ อร่อยอร่อยเนี่ยจ้ะนะคะ อย่างนี้เลยจ้ะนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ อ่าเดี๋ยวเหินไฟอินดี้นะคะจะมาเตรียมตักนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่นี่เลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะนะคะ ผักเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนนะคะ ผักยกมาทั้งสวนเลยจ้ะนะจ๊ะ นี่ค่ะนะคะอ่าผักแหนมนะคะ ก็มีถั่วพูค่ะนะคะ แล้วก็มีผักกาดขาว แล้วก็มีผักชีลาวค่ะ ทุกคนผักชีฝรั่งค่ะนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวจ้ะนะจ๊ะค่ะนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินไฟนี้ก็จะตักเลยจ้ะทุกคนนะคะ หลังจากเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเนาะ ตักเลยนะคะก้อยตับนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะง่ายๆค่ะ ทุกคนนะคะ ง่ายมากเลยสูตรนี้นะคะ ค่ะนะคะ เรียบร้อยจ้ะนะจ๊ะ เหินไฟดี้เช็ดหน่อย นี่ค่ะนะคะ เราก็จะได้ก้อยตับนะคะแสนแสนจะอร่อยจ้ะทุกคนนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะถาดใหญ่ๆเลยจ้านะคะ นี่เลยจ้ะทุกคนนะคะ ผักก็ยกมาทั้งสวนจ้ะนะจ๊ะ นี่เลยค่ะนะคะก้อยตับนะคะขมๆอำลำอำลำค่ะนะคะแนมกับผักได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะนะคะ ใครจะไปทำตามแบบเหินฟ้าอินดี้ก็ได้นะคะ ค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ได้พาทุกคนนะคะ มาทำก้อยตับขมๆอ่ำหล่ำอ่ำหล่ำค่ะ ตับสดๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะขอบพระคุณที่ ติดตามนะคะ ให้กำลังแรงใจเหินฟ้าอินดี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะร่ำรวยสมหวังนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคนนะคะ ลาไปเลยค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ นี่เลยจ้ะทุกคนนะคะ ก้อยตับนะคะ ค่ะนะคะอ่า ลาไปเลยค่ะนะคะ See you again นะคะ Thank you very much so much my friend. Bye bye. See you again.